สองตัวนี่ถ้าสามตัวผมมาบอกให้เจ้าซื้อเอาเลย
อืม
ผมจดให้เราเด้ผมจดให้เราเจ้าไปซื้อเอาเลย
เออ
289เข้าต้นก็ได้นี่
เออ
นั่นเราเข้าใจป่ะนี่
289
ผมมาให้เลขสามตัวแต่ว่าผมจดให้
ครับ
อืม
ผมไม่ได้บอกเลขสามตัวเลขผมจดให้
อืม
เพอเจ้าได้ทั้งโต๊ดทั้งตรง289เลขออกมา289เจ้าไปซื้อ982เจ้าได้ทั้งโต๊ด
อืม
เจ้าไม่ได้ตรงวันนี้ผู้ลงคนมันได้ทั้งตรงทั้งโต๊ด
อืม
ผมให้คักแล้วผู้เจ้าสิเฮ็ดจังใดอีก
อืม
กูมาเว้ยนี่เราเข้าใจอยู่นี่เราบอกแป๊บเดียวเรารู้จักตัวนี้
อืมอืม
ปูมาบอก
ให้เจ้าที่มันได้คอยให้คักแล้วนี่ผู้เจ้าว่าเข้าใจผู้เจ้าว่าซื้อเอาก็ยังว่า
ปูไม่
ว่าอาจารย์
บ่เป็นหยัง
เวลาวางแห้งน่ะปูมา
เปลี่ยนบ่ได้เลขคอยจะเปลี่ยนสิตายเพราะคอยให้ FC ไปแล้วข่อยเปลี่ยนบ่ได้
เขียน
มันมีความหมายอยู่นี่คอยสิให้เลขแบบไหนก็ได้แต่ว่าผิดแต่ว่าคอยไปแกล้ง FC ก่อนแล้ว
มามามาเอาพิษ
ว่าไหนก่อนว่าไหนก่อน
คอยไปแกล้ง FC แล้วคอยเลยให้เลขตัวมันไม่บ่ได้แต่ว่าตัวนี้ก็ถือนี่
เขียนตัวไหนออกตัวนั้นนี่
นะ
เขียนตัวไหนออกตัวนั้นนี่นี่ออกตัวติด
ได้แกล้ง FC เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไปแกล้ง
เลขคอยแจ้ง FC ไปแล้วเขาลงคลิปไปเขารู้ทันทีเลย
อืม
คอยเลยเปลี่ยนเลขบ่ได้
มาเขียน
นะ
มาเขียนให้เขียนให้คักพูดดอกหา
แล้วเราเป็นหยังมือนี่คือใส่แว่นตาดำ
ออก05เลยดิงวด
เอา FC เฮาที่มีโซ่
ให้205บ่
ขึ้นที่มีโซ่
500 บาทแล้ว
สิได้รับทรัพย์รับทรัพย์ทันทีจดให้สองตัว
บ่
ใส่แว่นเนี่ยใส่แว่นก็คือเสริมบารมีเสริมราศี
โอ้เสริมราศี
เด่นให้สองตัว
อืม
สองตัว
มาสองตัว ให้หนึ่งตัวมาหนึ่งตัว แต่มาให้สามตัวมาสามตัวงวดนี้
ม่วนนี่นะ
ว่าให้
คันใส่แว่นนี่มันเป็นการเสริมราศีนะบ่
ถูกต้อง
เสริมบารมี
คนมีเงินคนมีเงินคนมีมา
โอ้คันใส่แว่นนี่คือคนมีมาดคือมีเงิน
ถูกต้อง
เสริมราศีเสริมแต่ล่าบ่มาเสริมบ่
FC เฮาผู้นี้ผู้สิได้เงินบนผมนี่
เออเออก็จังว่าเราหยอกหัวนัวมวนไปซื่อแต่ว่าโอ้งวดบางนึงคือว่ามาเขียน94
94จนให้เขียนให้พี่แอดมิน
โอ้
แล้วก็ไปลงทุนเราก็ได้รับได้เงินใส่กันแล้วว่าง่ายก็ได้เงินมีเงินใส่รถ
ช่วงนี้เราเนียนนี่หลีดิช่วงนี้เนียนนี่หลีโทษเด้อบ่แม่นว่าตอกย้ำดอกตั้งแต่คุณแม่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เสียมานี่แต่นี่มานี่เรามาเขียนเลขให้ตัวใดออกตัวนั้นเป็นตะเงินบ่
ครับผม
เอามาเขียนจากรอบแล้ว
เรามาเขียนงวดแรกก็คือ205เลยดิออก05
บ่
อืม
งวดนั้นบ่ได้ลงคลิป
งวดนั้นเราว่าบ่ให้ลงคลิป
เขียนตัวเลขให้
ให้เขียนในตัวเลขให้ออกอีหลี
ขักแท้
แล้ววันนี้งวดอีกงวดหนึงน่ะ
ล่าสุด
งวดล่าสุดไปเขียนให้แอดมิน
อืม
อีกช่องหนึง
94
เขียนให้94
ออก94
เออเขียนตัวใดออกตัวนั้นก็ยังข่อยก็เงินหัวสิแตก
เขาสัมผัสไปนี่
หืม
อัดไป
อ่ะแล้ว
อ่านแล้ว
บ่
รับทรัพย์ทันที
อืม
FC เฮาผู้ติดตาม บุญพารวย บุญพารวยสิมีเงินใส่ว่าง่ายกันว่าง่ายกันรับทรัพย์ก่อนโตรับทรัพย์ทันที
อืม
โอ้
รายละเอียดเราบ่ธรรมดา
รับทรัพย์ทันที
เขียนให้สองงวด
เขามาบัดนี้ทีมงานก็ได้มาตั้ง
ผมจะให้ตัวเลข ตัวเลขผมนี่ได้ใช้ได้ตลอด ไม่มีวันตาย
แม่นอีหลี
ตัวเลขมงคลผมบ่มีวันตาย ใช้ได้ทุกงวด ใช้ตลอดละ ใช้ได้ทุกงวด ตัวเลขมงคลที่ผมจะให้นี่ ประจำงวดวันที่ 16
สิงหา
สิงหาคม
2565
ถูกต้องครับผม ตัวเลขผมจะบ่คือสำนักอื่น บ่คืออาจารย์อื่น เพราะหยังค่อยว่าบ่คือ ผมจดให้สองตัว แตกทันทีสองตัว รับทรัพย์ทันที ให้ตัวเดียวก็ได้ ให้ตัวเดียว หมายความว่าเป็นหยังค่อยให้ตัวเดียว ให้ตัวเดียวมาตัวเดียว ให้ตัวเดียวมาตัวเดียว ลักษณะนี้ นี่เขาเรียกให้ตัวเดียวมาตัวเดียวนี่ ให้ตัวเดียวมาตัวเดียวมาแน่นอน
ไม่ไปกากบาทไว้ให้หยังตัวหนึ่งไหม
ให้ตัวเดียวมาตัวเดียวแหม ให้มื้อเจ้าใส่เอาอะ
โอ้ย
แต่ว่าผมสิ แต่ว่ามื้อนี้วันนี้ เดี๋ยวนี้เวลานี้ กันผมจดให้สองตัวมาสองตัวนี่ บ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องเบิ่งต่อเลย บ่ต้องกดไลค์กดแชร์ ให้ไปลงทุน ให้ไปซื้อก่อน รับทรัพย์ทันทีมันสิแตก แล้วค่อยมากดไลค์กดถูกใจทีหลัง เดี๋ยวนี้รู้แล้วตัวเดียวนี่ บัดนี้ผมสิให้สองตัวมาสองตัว สองตัวมาสองตัวแน่นอนบน บ่ต้องเบิ่งให้จบคลิป เห็นแล้วฟ้าวไปลงทุนทันทีเลย แล้วค่อยมาเบิ่งคลิปต่อทีหลัง แล้วค่อยมากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ เพราะมันจะเต็มก่อน
โอ้ย เขาเจ้า
ลอตเตอรี่เบิด จบ มื้อเจ้าสิบ่ได้ลงทุน สิบ่ได้รับเงิน พร้อมรับทรัพย์ก้อนโต มื้อเจ้าสิบ่ได้เงิน คือแตกแน่
บ่ ในกรณีจังซี่ได้บ่ เขาเจ้าเบิ่งไปนำ ย่างไปแผงลอตเตอรี่นำสิได้บ่
ได้
บ่
ก็ค่อยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ แต่ว่ากันผมจดให้กันเห็นสองตัวแล้ว ถ้าเห็นสองตัวบนล่าง
ลงทุนทันที
ลงทุนทันที หยุดไว้ ไปเอาก่อน ไปเอาเงินน่ะมาใส่ก่อน คือพร้อมรับทรัพย์ก้อนโต แตกแน่นอน แตกทันที งวดวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2565 อ.ศักดิ์สิทธิ์ อ.ศักดิ์สิทธิ์ งบหน่อยรัฐบาลไทยงวดนี้ นี่เป็นตัวเลขดีมาก นี่คือผมให้ตัวเดียวมาตัวเดียว กันเอฟซีท่านใดที่ลงทุนรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ไว้ หลายคนว่าสิบ่แตก
ครับ
หลายคนว่าสิบ่แตกคือบ่ออก หลายคนมั่นใจที่ให้ตัวเลขมงคลไปว่าสิออก แตกแน่ อยู่บ่ได้ รัฐบาลไทยงวดนี้อยู่ได้อยู่บ่ได้ ออกแท้ สุดท้ายบ่ออก ตัวมันสิออกนี่คือ อ.ศักดิ์สิทธิ์จดให้ทันที ออกทันที ไปลงทุนรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน งวดวันที่ 16 สิงหาคม สิงหาคมนี่ครับผมนี่ คือผมให้ตัวเดียวมาตัวเดียวมาแน่นอน บนล่าง
อ.ศักดิ์สิทธิ์บ่ต้องย้ำเข้ามาครับ เพราะว่าตอนนี้ถอยกล้องสามรอบแล้วตอนนี้
เออ อ.ศักดิ์สิทธิ์ โอเคค่ะ
นั่งอยู่กับ
ครับ ตัวเดียวมาตัวเดียวแน่นอน
ค่ะ
เป็นตัวเลขมงคลสวย มาแน่นอนบนบวกล่าง
มา ครับ ผมกับมักเลข 9 นี่ เอามานี่ อยากเห็นตัวที่สองแล้วล่ะ
นี่
โอ้
เห็นไป FC เขาเห็นไป
เห็นค่ะ ถือนิ่งๆเลยค่ะอาจารย์
FC เขาเห็นแล้วหยุดหยุดไว้ไปลงทุนเดี๋ยวนี้เลยบ่ต้องชมต่อ
ไว้ไว้ไว้
ไว้กลับขึ้นมา
ส้มเนาะบาทนี้
มันสิบ่ทันมันสิบ่ทันสิบ่ได้เงินน้ำเขา
โอ้ยเห็นว่ากับสิบ่เฝ้ากันนั่นดอกก็เบิ่ง
ให้สองตัวมาสองตัวแน่นอนงวดนี้
อันนี้คือเลขวิ่งกันปะค่ะอาจารย์
อันนี้ให้ตัวเดียวมาตัวเดียวนี่
โอ้ให้วิ่งตัวเดียวมา
เข้าใจป่ะครับนี่ให้ตัวเดียวมาตัวเดียวดิ
วันนี้เจอที่ไหนฟาดเลยวันนี้
เจอที่ไหนฟันเลยแตกแน่พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตครับผม นี่ให้สองตัวมาสองตัวบน เด่นบน
บางที่ผมวางสี่เด้อ
อาจารย์เลี้ยงมานะ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปนี่ออกไปทั้งนอกนั่นที่อันใส่หมวกกันน็อกไว้ในเด้อ
ครับผม
เพราะว่าเจอที่ไหนเขาสิฟาดเลย
แต่ท่านที่รับทรัพย์ก้อนตัว FC เฮารวย ถึงเวลารวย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 จะได้เงินมาใส่นะ
เราเอาชัดเจนแต่ดิสองงวดมานี่ว่านแม่นนั่นเนาะเรา
จำว่าเลขเล่าเข่า
อืม
เล่าโอ้ยมั่นใจที่ยังคอยเบาจังสี่ไรคนเฮานะ
โอ้ยหุ่นตัวเนาะ
มั่นใจครับ ลงทุนทันทีเลย
บนอย่างเดียวว่า
บนล่าง
โอ้บนล่างบ่
แต่ว่านี่คือเน้นเน้นบน
อืม
เพราะผมให้ตัวเดียวมาตัวเดียว ในกรณีที่ท่านจะได้รับทรัพย์ เพิ่มอีก เพิ่มขึ้นมาอีก คือเลขล่างมัน
เอาล่างมัน
เลขล่างกับตัวเดียวกัน
อืม
คือตัวเดียวหนึ่งตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน คือเก้าเลขล่างบันนี้ผมจะให้ยังสี่ว่าจะชิดให้ชุดเดียวงบหน่อยรัฐบาลไทย
บนล่างเลยตัวนี้
คือให้89ตัวเดียวบน
อืม
แต่ว่ามันมีความหมายตรงให้หนึ่งตัวมาหนึ่งตัว มาบนล่างก็ได้
อืม
เข้าใจป่ะครับ
เก้านี่
เก้าเนี่ย
ครับ
อันนี้ผมให้เน้นบนเนี่ยบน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 นี่บน89 89ตัวเดียวบน
ข้อดีคือเราให้เลขตัวเดียวนี่แหละอาจารย์ทักษิณว่าได้ให้เลขหลายให้ตัวเดียวออกก็ออกบ่ออกก็แล้วไป
ว่า FC เข้าลงทุนเลยเจอที่ไหนปัดเลยแตกแน่บันนี้เก้านี่ ผมให้ตัวเดียว มาตัวเดียวมาล่างก็ได้กันตัวนี้เป็นบนตัวนี้ก็มาล่าง มาล่างดูตรงนี้มันก็ได้มีตัวเลข แต่ว่าให้พี่แอดมินมัก19ให้ไปเอา19ใส่นี่
ตัวกากบาทใส่หนึ่งบ่ดิอ๋อเอา
ให้ใส่ได้สี่ตัว
อันนี้คือล่างเด้
หลักร้อย
ถูกต้อง
หลักร้อยพัน
หลักสิบ
โอ้หลักสิบ
หนึ่งตัวมาหนึ่งตัว
โอ้หลักสิบโอ้คอย
อันนี้ขอให้ไปแล้วนี่ขอให้บนไปลงทุนรับทรัพย์ทันทีเดี๋ยวนี้ว่าต้องหยุดไว้ก่อนให้ไปซื้อเลย ไปซื้อลอตเตอรี่เอารางวัลที่หนึ่ง12 ล้าน30 ล้านนี่
เออเออเออ
เป็นยังไงบอกหยุดจะเฝ้ากดถูกใจกดไลค์กดแชร์หยุดไปก่อนไปเอาลงทุนเจอแผงไหนดิ่งมาเลยนี่89นี่ เอา12 ล้าน30 ล้าน
เขาเจ้าสิถือย่างไปน้ำดอกเขาเจ้าบ่หยุดดอกเขาเจ้าก็
บัดนี้หนึ่งตัวมาหนึ่งตัวแน่นอนหนึ่งตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน ล่าง
มานี่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
สงสัย
เป็นยังอาจารย์ ก็มาเบาอยู่กับหม่องไปก็ตอดมาตั้งหนาเรื่อยแต่มัน
ย่าน
อีปูเฮาอีปูมาอีปูมาอีปูมา
มองดูดิ
อศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลให้บ่ได้ให้ชื่อๆให้ตัวเลขครับ
เดี๋ยว
ให้ตัวเลข
ขอถอยกล้องออกมาอีกขอถอยกล้องอีกก่อนบ่เห็น
วันนี้โตสำคัญมัน คือได้บนไปแล้วตัวสำคัญมัน
ผมเข้าใจแล้ว
หนึ่งตัวมาหนึ่งตัวเข้าใจย่างเจ้า
เข้าใจแล้วครับ
นั่นมีตัวที่เสียมาใส่ได้จะมักตัวไหนลงทุนทันทีเลย แต่ว่าผมให้ตัวเดียวคือบน89
หนึ่งตัวมาแน่นอนคือ9ล่าง
ถูกต้อง
ล่างนี่คือเก้านี่
อ่า
1,000,000%
ถูกต้องรับทรัพย์ทันที
บนนี่89เอาไปเลยก่อนไปซื้อก่อน
รับ 12 ล้าน30 ล้านรวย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 
เป็นไหนคือเอาไปจะตีกันเจอเลย
บ้านนี้ในส่วนล่างเนาะ
ครับผม
นี่เอาซี่โตข้างล่างนี่ไปจับใส่เลย
ถูกต้องเจ้ามัก09เจ้าเอา09เจ้ามัก
อย่าเว้าแห้งหลายเขาเจ้าจีว่าผิดกันเนี่ย
บัดนี้คือผมให้ตัวเดียวมาตัวเดียวแน่นอนรับทรัพย์ทันทีพี่แอดมิน FC เฮารับทรัพย์มาแล้ว
โอ้ย
วันนี้ผมให้สองตัวมาสองตัวแน่นอน
ชัดเจน
วันนี้กันยังบ่ต้องสงสัยนี่พี่แอดมินเราบอกให้ฟังแล้วนี่
อืม
ทีนี้
อืม
ประจำงวดวันที่ 16 สิง
สิงหาคมครับ
ถูกต้องครับผมก็ถือเพื่อนว่าจะว่าคักหลายมันถือแล้ว
ครับ
แตกแนแน่นอน ผู้ว่ารัฐบาลให้เฮาเป็นตะออก ดันบ่ออก ผมเว้าคำใดรับทรัพย์ทันทีตัวเลขที่ผมจดให้นี่
อืม
ไปลงทุนงบหน่อยรัฐบาลให้เฮาลอตเตอรี่ล่ะครับ ผมเจอที่ไหนก็ฟาดเลยแตกแน่
ครับ
น้ำแพงล่ะฟาดเลย
สมเราได้ฉายาที่ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนี่
อืม
เอาเจ้าว่ารับทรัพย์จังไดผมให้รับทรัพย์ตลอด แต่ว่าสองงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงคลิปให้จดให้
อืม
ครับ
พี่แอดมิน FC ไปลงทุนกับรับทรัพย์ทันที
สองงวดแล้ว
รับมาแล้วบ่เป็นผม
ให้205ออก05จดให้94ออก
94
94ตรง
แล้วในกรณีพิเศษต่อไป ถ้าอยากเล่นสามตัวหนักๆ แต่ว่าผมไม่ได้ให้แต่ว่าผมสิแนะนำ
ๆนั่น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 ลักลอยมาแล้วนี่ป่านนี้ลักลอยมาแล้ว
ดึงนี่ขึ้นมากคือเอาครับผมนี่ ในกลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มเลขเด่น
ก็คือสี่ตัวข้างล่างเนี่ยให้เอาตัวหนึงไปจับใส่เลขล่างไปจับใส่เก้าเป็นเลขล่าง
ได้
แล้วก็เอาหนึ่งในสี่ตัวเนี่ยไปจับใส่89เป็นสามตัวบน
ครับ ถูกต้อง
ถูกป่ะครับ
ผู้มักเรื่องคนมักหลายมักหลายมักคัก เบิ้งกะคักเบิ้งกะคักมักหลายมักคักคำตอบมันอยู่ในตัวนี่
ครับ
คอยได้ยิน
ถามความตอบความเข้าใจว่าครับพี่แอดมิน
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
ไม่แต่ว่าออสักสิทธิ์ให้89ตัวเดียวก็ยังมาบนนี่ให้ไปรับทรัพย์ทันที่
ครับ
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ความรับทรัพย์งวดวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2565 นี้เข้าใจนะพี่แอดมินนะ FC เข้าไปลงทุนยุดไว้ยุดไว้ไปเอาเลยรับทรัพย์ทันที
อันที่บอกให้ฟาดนี่ให้คือหมายถึงว่าให้ไปลงทุนนะครับว่ามันเจออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ใส่ฟาดเลยบ่แมนเด้อ FC ครับฟังดีๆนะ
ตัวเลขมีไส้ได้ตลอดไปครับผมไส้ได้ตลอดไปปฏิทิน
เดี๋ยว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 
ว่าให้รักร้อยบ่ หลักร้อยหลักร้อยให้จังไดก่อน
หลักร้อยให้เอา1ใน4ตัวข้างล่างไปจับใส่89เลย
โอ้
ครับหลักร้อยอยู่ข้างล่าง
ว่าพ่อเข้าใจป่ะครับ
เข้าใจ
อันนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างกันว่าไงบุญล้นทับ
โอ้บ่
บุญล้นทับบุญล้นทับ
อืม
มุเจ้าสิได้12 ล้าน30 ล้านลงทุน รัฐบาลไทย ได้ทันทีเนี่ยบุญล้นทับเขาเรียก
ครับ
ให้ที่เดียว3 ครั้งได้บุญล้นทับ ก็เข้าใจไว้ให้ที่เดียวได้ทั้ง3อย่างบุญล้นทับ
ครับ ครับ
ให้ตัวเดียวมาตัวเดียวให้2 ตัวมา2 ตัวแน่นอน ผู้ใดอยากได้สุด3 ตัวบ่ต้องกลับ บอกคักบ่ได้ ปูห้าอยู่นี่บ่อยากให้เบ้านี้เบ้าแห้งนี่
บ่
อืม
เข้าใจตัวพี่แอดมินจะพอเข้าใจเดี๋ยวนี้ผู้นี้
เข้าใจ
เข้าใจแล้วแต่ว่าอันสามตัวบ่ต้องกลับนี่นะ
เออ
นี่นะนี่
บ่
<laughs> เอ้ากระบนนี่ผมเขียนให้ผู้นั้นเรายังเข้าใจครับพี่แอดมินผู้นั้นผมจดให้บนคักๆดอก89นี่อยากได้3 ตัวบ่ต้องกลับ อ่ะ
ครับ
ลงทุนทันทีรับทรัพย์ทันที
ครับ
อืม
เข้าใจป่ะครับพี่แอดมิน
เข้าใจ เว้ย
ได้รวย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 
คิดว่าเป็นตะดึงตัวใดบาน
หนึ่งตัวมาหนึ่งตัว เอากันเอาผมให้ตัว
ตัวซี่ตัวนะเข้าใจอยู่แต่ว่าซี่ตัวนี่คิดว่าเป็นตะดึงตัวใดขึ้นไป
ว่าคิ ดผมให้89บน
เข้าใจเสียเป็นซาเป็นหลักร้อยนี่แหม
ได้ปะ
ตัวใดสิดึงตัวใดขึ้นไปเป็นหลักร้อยสี่ตัวนี่ดึงเบิดบ่
คิดว่าสิดึงตัวใดขึ้นไป
แล้วแต่ผมบอกผมบอกได้แค่นี้
บอกแม
อืม่
ก็ปึกเนาะ
ขึ้นมากนะเจ้าขึ้นมากตัวใด
คิดว่าน่ะคิดว่าสิให้ดึงตัวใด
ก็
มันสิเป็นหลายหางนะคันดึงตัวเดียว
คือ ให้หนึ่งตัวมาหนึ่งตัว
อืม
กันมักหนึ่งตัวมาหนึ่งตัวเล่นเลขล่าง
อืม
ผู้ใดมักตัวใดก็จับเอาโลดบ่ค่ะ
ครับถูกต้องผมจะให้ลักษณะนี้ให้ FC เข้าไปลงทุนเพื่อรับทรัพย์ก้อนโตสำหรับผู้งบน้อยก็มีผู้อยากได้3
ครับผม
นี่ล่ะเอางบหน่อยนี่ล่ะสมมุติเนี่ยเอาสิให้ดึงตัวใดเอาเว้าสู่ฟังแหน่
ชุดตรงๆกันนั่นล่ะคือเอาสิเนาะพี่แอดมินเนาะพี่ FC เฮาเนาะก็คือ
สมมติว่าเฮาสิซื้อสามตัวสิดึงตัวใดเด่นๆออกไปเอา
สิดึงตัวใดออกไป
อันนี้บ่บอก
มันสี่ตัวมันหลาย
บอกแน่โอ้ยปึกแต่ดิ
แต่ว่าจดให้แล้ว
ฮะ
ว่า
จดให้แล้วบ่บอก
โอ้เออเอาจดแล้วบ่บอกก็บ่บอก
แต่ว่าอาชีพให้เข้าใจยังไงผมให้ตัวเลขมงคลพร้อมรับทรัพย์ก้อนตัวหนึ่งตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน
อืม
คืองบหน่อยรัฐบาลไทยรัฐลอตเตอรี่
อืม
ให้ท่านไปลงทุน
อืม
โอ้ยอยากรู้จักตัวดึงเด้
ท่านรู้แล้วนี่เข้าใจแล้วนี่ท่านก็ลงทุนรับทรัพย์เลย
ครับ
อืม
เอาก็ คันบ่บอกก็สิหมดเท่านั้นตัวกันก็สิชัดเจนแล้วแหม
ก็ชัดเจนแล้วครับมันก็จะวนกลับขึ้นมาให้ตัวเลขเด่นคักแล้วครับนี่เป็น
ครับ ครับ
อืมอืม
ชุดเลขเด่นพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตบ่เป็นพร้อมวันที่16นี้
อืม
16 สิงหาคมนี้รู้ผลแน่นอน
รับทรัพย์ทันทีครับผมหากท่านลงทุน
มาหาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ได้อยู่บ้านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เลย
ครับผมนี่เข้าใจเนาะเพราะว่าบางท่าน
ครับ
FC เข้ากับเข้าใจแล้ว
ครับผมครับ
คือผมให้หนึ่งตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาสองตัว
ครับ
แต่ว่าผมมาให้3 ตัวแต่ว่าผมจดให้
ครับ
ถืออันนี้
ผมมาให้3ตัวแต่ว่าผมจดให้
เดี๋ยวเด้อให้ถ่ายรูปเนี่ยถือนี่มาไว้ทางข้างเออโอเคให้ผมถ่ายรูปเนี่ย
เอาเอา
เข้าใจเนาะแบบนี้เนาะโอ้ยเรื่อยเรื่อยเฮาบุญหล่นทับนี่ละ มือเจ้ามื่อเจอผมผู้ดีบุญหล่นทับ
ถ่าย
อาจารย์มั่นใจแล้วเปอร์เซ็นต์
มั่นใจ เอา
1,000,000%
1,000,000%แต่ว่า 100%นี่ถือแต่ว่าอาจารย์นี่มั่นใจ 1,000,000%
1,000,000%
ถูกต้อง ให้ไปลงทุนเลยรับ
โอ้ย ตั้งแต่สัมภาษณ์เรามาเกือบปีนี่บ่เคยได้ยินเราเว้าคักเลยจักเทื่อ
โอ้ ชัดเจน งวดนี้นี่เรามั่นใจ เพราะว่าเขาติดสองงวดติดเราได้ตั้งแต่มาเขียน
ถ้าใครรักสามตัว ถ้าใครรักสามตัวให้เล่นตรงนี้ เพราะว่าผมให้หนึ่งตัวมาหนึ่งตัว สองตัวมาสองตัว ถ้าใครรักสามตัว ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ เอาตรงๆ เลยนี่ให้เล่นตรงนี้ เข้าใจไหมครับ
ครับ
โอเคนะครับเนาะ
ตำนี้ก็รบกวนอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ ตำนี้
สวัสดีครับ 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 ง่ายแต่